ค่ะสำหรับการจัดงานในวันนี้นะคะ เทศกาลกินปลาประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ก็ขอขอบคุณนะคะ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาที่เป็นพ่องานในการจัดปลาเทศกาลกินปลาประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ในวันนี้ แล้วก็อีกรายการหนึ่งนะคะ ก็คือตลาดนัดการค้าชายแดน OTOP Festival
มีเรื่องอะไรก็พูดมา ทุกครั้งเธอไม่เคยเป็นแบบนี้ ฉันอยากจะถามมากไปก็คงจะไม่ดี แต่ก็อยากรับรู้ รู้นะเรื่องที่ไม่ดี แต่ว่าเธอ แอบเก็บอะไรไว้
ครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ริมกว๊านบริเวณลานพ่อขุนงามเมืองนะครับ วันนี้จะมีการเปิด งานตลาดนัดการค้าชายแดน ของ จังหวัดพะเยานะครับ โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยานายสุชาติกีฬาแปงเป็นประธานเปิดในพิธีครับ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศภายในงานกันเลยครับ
ความจริงคงต้องเริ่มมาจากสายตา ก็เย็นชา
กราบเรียนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาท่านชูชาติกีฬาแปง ดิฉันนางเฟื่องฟ้าตุลาธรรมกุลพาณิชย์จังหวัดพะเยา พัฒนาการจังหวัดพะเยา หอการค้าจังหวัดพะเยาและเทศบาลเมืองพะเยา ในนามผู้ดำเนินการจัดงานตลาดนัดการค้าชายแดนและ OTOP Festival จังหวัดพะเยา ขอขอบพระคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาเป็นอย่างสูง ที่ได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดงาน ตลาดนัดการค้าชายแดนและ OTOP Festival จังหวัดพะเยาในวันนี้ และในโอกาสนี้ขอรายงานการดำเนินงานให้ทราบดังต่อไปนี้ การจัดงานตลาดนัดการค้าชายแดนและ OTOP Festival เป็นการบูรณาการระหว่างหน่วยงานได้แก่ สำนักงานพาณิชย์จังหวัดพะเยา สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดพะเยา หอการค้าจังหวัดพะเยาและเทศบาลเมืองพะเยา โดยได้รับการสนับสนุนงบประมาณ จากโครงการส่งเสริมศักยภาพการค้ากับประเทศเพื่อนบ้าน ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ซึ่งกระทรวงพาณิชย์ได้กำหนดยุทธศาสตร์การค้าไทย ในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจด้วยการค้าภูมิภาค และการค้าชายแดน โดยมุ่งสร้างรายได้จากการค้าชายแดน และสนับสนุนการค้าการลงทุน โดยใช้ประโยชน์จากข้อตกลงการค้าในภูมิภาค เพื่อขยายการค้าการลงทุน ซึ่งจะเน้นการส่งเสริมมูลค่าการค้าชายแดนให้เพิ่มมากขึ้น และเป็นการประชาสัมพันธ์ช่องทางการค้าชายแดน สปป.ลาวด้านจังหวัดพะเยา เสริมสร้างความสัมพันธ์อันดีกับประเทศเพื่อนบ้าน และนอกจากนี้การจัดงานในครั้งนี้ยังเป็นการแสดงความยินดีกับบัณฑิตมหาวิทยาลัยพะเยาอีกด้วยสำหรับกิจกรรมในงานประกอบด้วย การแสดงและจำหน่ายสินค้าของผู้ประกอบการ OTOP OTOP Select โอป๊อป และ เอส เอ็ม อี จังหวัดพะเยา รวมทั้งสิ้นจำนวน หกสิบ คูหา และการแสดงศิลปะวัฒนธรรมบนเวทีตลอดระยะเวลาการจัดงาน บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ขอกราบเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา ได้กรุณากล่าวเปิดงานตลาดนัดการค้าชายแดนและ OTOP Festival จังหวัดพะเยา ขอกราบเรียนเชิญค่ะ
ท่านรองผู้ว่าการจังหวัดพะเยาท่านเรืออากาศตรีสุวิชาแก้วมณีท่านนายกเทศมนตรีเมืองพะเยาท่านประธานหอการค้าจังหวัดพะเยาท่านประธานสภาอุตสาหกรรมจังหวัดพะเยา ท่านหัวหน้าส่วนราชการ สื่อมวลชนและท่านผู้เกียรติทุกท่านครับ ผมรู้สึกเป็นเกียรติและมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดงาน ตลาดนัดการค้าชายแดนและ OTOP Festival จังหวัดพะเยา ซึ่งเป็นกิจกรรมที่สำนักงานพาณิชย์จังหวัดพะเยา ร่วมกับสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดพะเยา หอการค้าจังหวัดพะเยาและเทศบาลเมืองพะเยาร่วมกันจัดขึ้นณสถานที่แห่งนี้ การจัดงานตลาดนัดการค้าชายแดนและ OTOP Festival จังหวัดพะเยาในวันนี้ ถือว่า เป็น กิจกรรมหรือเป็นงานที่มีส่วนช่วยสนับสนุนการค้าชายแดนและเศรษฐกิจของจังหวัดพะเยาของเรา เนื่องจาก จังหวัดพะเยามีชายแดนติดต่อกับประเทศสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ด้านอำเภอภูซางซึ่งเรามีด่าน ชายแดนที่เรียกว่าด่านบ้านฮวกตั้งอยู่ เมื่อ สี่ห้าวันก่อนผมก็เพิ่งนำคณะ ขบวนแรลลี่ จาก อำเภอเชียงคำและอำเภอภูซางเดินทางไปที่แขวงชัยบุรีแขวงหลวงพระบางนะครับระหว่างวันที่ หกถึงเก้ามีนาคมที่ผ่านมา ทำให้ได้เห็นถึงสภาพภูมิประเทศเส้นทาง และโอกาส ศักยภาพในการที่เราจะได้พัฒนา ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเพื่อนบ้านคือด้านประเทศสปป.ลาว ในการที่จะได้ส่งเสริมกิจกรรม ในการไปมาหาสู่ ระหว่างกันที่สำคัญก็คือในเรื่องของการ ค้าชายแดนในเรื่องของการท่องเที่ยวการลงทุนต่างๆในเรื่องของด่านชายแดนที่บ้านฮวกอำเภอภูซางนั้นโดยมติของคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เห็นชอบให้ยกระดับจาก ฐานะปัจจุบันซึ่งเป็นจุดผ่อนปรน ทางการค้า ให้เป็นด่านถาวรหรือจุดผ่านแดนถาวรในอนาคต
ตลาดนัดการค้าชายแดนและ OTOP Festival จังหวัดพะเยา
ส่งเสริมการค้าชายแดนไทยลาว
สานสัมพันธ์สายใหญ่สองแผ่นดิน
สานสัมพันธ์สายใยสองแผ่นดิน
และขอเสียงปรบมือดังๆให้กับพิธีเปิดงานตลาดนัดการค้าชายแดนและ OTOP Festival จังหวัดพะเยาดังๆอีกครั้งหนึ่งด้วย
สวัสดีเจ้าแม่ แม่มาจากที่ไหนค่ะ
มาจากกลุ่มกลุ่มผักตบชวาบ้านผาจ้างหมูบเจ้า
เจ้า วันนี้สินค้าของแม่เป็นห้องอะไรอย่างนะ
ทักแบบไหนคะ
แบบเนี้ยค่ะ
อันนี้ตะกร้าไก่เจ้า
อ๋อ นี่เอาไว้
เอาไว้ใส่ปากกาใส่ของชำร่วยเจ้า
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ขอขอบคุณนะคะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาท่านชูชาติกีฬาแปงที่เป็นประธานนะคะในการจัดงานงานเทศกาลกินปลาประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ในวันนี้ และอีกงานนะคะการตลาด ชายแดน OTOP Festival ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะก็ได้รับความร่วมมือจากทุกหน่วยงานทุกองค์กรในจังหวัดพะเยานะคะรวมถึงพ่อค้าและประชาชนกลุ่มเครือข่าย OTOP ทุกๆอำเภอของจังหวัดพะเยาค่ะที่มีส่วนร่วมในการจัดงานในวันนี้สำหรับปีหน้านะคะก็จัดกันที่กวานพะเยาเหมือนเช่นเดิมนะคะค่ะก็ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะโอกาสหน้าปีใหม่เจอกันนะคะสวัสดีค่ะ
เคยดูดีดูดีๆมันไม่ดีไม่ต้องดูฟ้าและดูนกเพราะดูยังไงก็ไม่ดีเพราะเธอน่ะดู down down เพราะเธอน่ะดู down down ดู down down.